โอ๊ย ตกเบิดมื้อเบิดวันแท้แท้พี่น้องเอ้ย อืม คิดฮอดเด้อ คิดฮอดบรรยากาศเก่าเก่าเนาะ ฮู้ กดแชร์ออกไปพี่น้อง กดแชร์ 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 มืดมาอีกแล้ว
เออ
ทำอะไรยาย
สวัสดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องแล้วมา ฟังหูเรื่องอยู่พี่น้อง
ครับ มาแตงบอกตรงบอกแตงมีเบิด
ฮะ สวนเพิ่นติอันนี้นะ
ตัวนี้
โอ๊ย
เออตัวนี้มาเจ้าก่อนแน่
เป็นอะไร
หัวทุกที่
<laughs>
เขาจะเป็นแล้วหัว
พี่น้อง เรามาหัวทั่วทีปแล้ววะ <laughs>
หัวที่หัวนี่หัวหัวไปเลย
ไปเข้าไปเบิ่ง อืม
อืม
อืม จะเป็นเพิ่นแข็งแรง
ไป
พูน มาตรวจสอบเบิ่งเป็นจั่งใดหลังจากที่ปูกระเบื้องแล้ว หือ น่ะลงมาอีกแล้วฝนน่ะพี่น้อง โอ้ย เอาแล้วนะ ตกมาเต็มที่ อืม
นั่งดีพี่น้องเอ้ย
มันหัวขากะลินี่
อืม อืม
มาเฮือนเฮาคือบ่เห็นหัวปานใดวะ
โอ้ย
มันไปไสอีจ่อย
นอนได้
อืม หัวคักหัวแน่เลยนี่
ทำไว้อ่ะ ทำ
<laughs>
เฮ้ย
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง อะไรมันจะสวยเลิศเลอขนาดนี้คะ
สวย
ขอบคุณ
เงิน ทำสิมาช่วย
เอา
เขาบู
<laughs> สวยจังสังสิมันหลอกบ่นี่
เขาไป บ่
เอามันยังบ่ทันเข้ามานอนบ่
บ่มามาแล้ว
เออมันทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว
อ่าเรียบร้อย
บางยอดก็พอเหตุงานเป็นอะไรพี่น้อง โอเคบ่
งามสวย
มีหม่องตีบ่พี่น้อง
มีหมอที่หมดที่จะพอกละ แต่เมื่อพอดี
<laughs> ยายเว้าแล้วเว้าอีกนี่บ่มีบ่อนตีว่าซั่นสร้างปูกระเบื้องนะพี่น้องเอ้ย นางว่าตี ตีแต่หลังคาว่าซั่น <laughs>
มันหัว อืม
โอเคแล้วเนาะยายบัดนี้อยากนั่งนะสักก็นั่งแล้วเนาะ
โอเค อืม
มันถูมันทำความสะอาดเองมันบ่
ย้อนเขา
เออ ลูกสาวเพิ่น อืมอืมอืม ป๊าด พี่น้องมึงดู
มันตัว ตัวเตรียมตั้งมา
ฝนตกแล้วทั้งนั้น มาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกัน
อืม
เนาะ
มึงพี่น้องเอ้ย
ยายขอบใจอันผู้ใหญ่ใจดีไหมยายนางงามๆเออ อ่ะอ่ะอ่ะ
อืมขอบใจเด้อ
ขอบบุญขอบคุณ
ผู้ใหญ่จะได้พากันพาเราให้ เบิ่งแล้วเสร็จ
เบิดหลัง เบิด
เบิ่งหลังเบิ่งหลังหัวหลัง
อืม อืม
หัวไปกระตา
อืม
อ่าโชคดีเด้อให้มันเนี่ยเด้อ พากันมาขอได้ ร่ำรวยร่ำรวย
เข้าใจอยู่พี่น้อง ภาษาเราว่าฝากเงินมาเฮ็ดเรือนเฮ็ดซานให้กา ให้อยู่ดีมีแรงเด้อให้ร่ำรวยร่ำรวยขอบใจหลายๆแล้วว่ะ
เอาบ่เตียงบ่แจ้งเอ้ยเอาเตียงดิพี่น้องเอ้ย
ว่า ว่าบ่แจ้ง
หัวคอแตกบ่
ดีใจอยู่บัดนี้นะดีใจอยู่
ดีใจอุ้ยเคยไปได้แห้งดีใจ
อืม
ยังพ้นผ่าน นั่งเขานั่งหนัง อะไรมันนั่งเขาแล้วบ่
อืม หนึ่งนะฮะแหละหนึ่งไปก่อน <coughs> เพิ่นว่าเพิ่นดีใจ เคยคิดอยู่ยายว่าสิได้ปูกระเบื้อง
ดีใจ
บ่ เคยคิดอยู่บ่ว่าสิได้ปูกระเบื้อง
พอแล้ว
บ่แล้วเลาว่า
มันก็จะเกิด
บ่ได้คิดจักเทื่อ
ดีอกดีใจ
อืม
อาเจ๊มันหัว
อืม
เขาจะได้แพงก็แล้ว อย่ามาหามาก็มา เจ้า
อืม ก็ดีใจหั้นแหละเนาะ
ดีใจ
อืม ก็สิมีบางคนดอก อ่า มันมาว่าให้เราว่า เออ ถนัดแต่นบ ถนัดแต่ไหว้ขอ ถนัด อืม เป็นงาน
มาจะไหวเดียว
เป็นงาน อั่น ไหว้ เป็นงานขอน่ะเป็นคักว่าซั้น ถนัดคัก จ้า ถนัด ก็คือกูไหว้กูขอน่ะ กูก็ขอมาช่วยญาติพี่น้อง ขอมาไหว้เอา มาช่วยคนทุกข์คนยาก
ให้เป็นบ่
อืม บ่เหมือนมึงดอก คอยแต่เห่า แค่นี้แหละ ไหว้ ไหว้เอา ไหว้ขอ มาช่วยคนทุกข์คนยาก คนที่เขาบ่มีอยู่บ่มีกิน
เอา
บ่มีสิแดกน่ะ
แม่น
ไหว้
มาโลด
ก็จะแม่นกูสิไหว้
ไปเอานะครับ
อืม
ไปโลด
แม่น ยายเลาว่าไหว้โลด ไหว้เอาเงินเอาคำ
ไป
แล้วก็ผู้เพิ่นที่สิช่วยสิให้ก็มีเยอะแยะเนาะยาย
เฮ้ย เออ
สิไหว้ กูสิไหว้ต่อไป
ข้าบ่ขึ้นข้าบ่ขึ้น
อืม ไหว้เบิดวันเบิดคืนนี่ ยายว่า
ได้เงินเอาไว้
อืม สิไหว้ต่อไป บ่ได้ဆော
พี่น้องเรื่องไปเงินไปนี่
แล้วก็จะมาซ้อกับกู
แต่ออกหูเลยไปไปนี่
พี่น้องแท้แท้ยังบ่ได้ปานนี้เลาว่า
ว่า
สาวสาว
ดีใจ
อืม ดีใจแหล้วเนาะ มี
เฮ้ย
ผู้ใหญ่ใจดีช่วย
มีถูก ด้วย
ส่ำนี้ก็โอเคแล้วยายเอ้ย มันรั่วก็นอนหลีกเอา
ว่า ว่า
นอนหลีกเอาเด้อ คันมันรั่วนะ
เอ้ย
อืม แบบว่าอยากชนะหั้นนะ แล้วก็เลยมาว่าให้ว่า เออ ถนัดแต่นบ ถนัดแต่ไหว้ อืม อยากได้หยังก็ขอ อยากได้หยังก็ขอเอา
ขอ
ก็ขอเอาล่ะวะ ขอมาให้คนทุกข์คนยาก
เวลาเขาให้
อืม
เราเขาจับคอ
<coughs> ยายบอกว่า ขอ ขอแล้วเขาเจ้าให้ ก็ไปลักเอาให้เขาจับคอน่ะบ่ล่ะวะ
ว่า
ไปลักเอามันก็ผิดล่ะวะ
เออ
สิขอเอานี่แหละเนาะ
ขอเอา
สอนะ
บ่ชอบลูกไหม ขอไปให้เอา
อืม
เงิน ไปดาวหมอเขาจับ ธนาคารของเงินเงินบ่
อืมธนาคารเงินเอิ้นบ่แล้วว่าย้าน
เนี่ยเขาจับ
คันสิไปลักก็ย้านเขาจับก็เลยขอเอาเนาะ
ขอเอาไป
บ่มันง่ายง่าย
เอา
อีกอย่างผู้ใหญ่ใจดีหรือว่าผู้ใจบุญเพิ่นก็
เลี้ยวเพิ่มเถอะแล้วหาเงินหาทอง
ผู้ใจบุญก็มีเยอะแยะ
โอ้ยดีใจเด้
ที่สิช่วย
เสียแต่ยาบ่หันเนี่ย
เสียแต่ย่างบ่หัน <laughs> กินข้าวกับหยังมื้อนี้นะ
เกี่ยวหัวใจหมู
อืม โอ๊ย
เกิดพัก
ง่ายเด้คันหมูน่ะ
ฮะ
ง่าย
ไม่ไม่เอากิน
แน่ะลืมปิดประตูห้องมันซ้ำ
มันไม่ได้หรอกแต่เจ้า
อืม
จุกเอามาใส่ไป
อืมอืมอืม มันรั่วลงหมดแล้วก็เช็ดเอา
คือ นี่มันให้มันมาหามันมาไก่สามปูสาม
ก็นำมันมา มันขึ้นไปอั่นกะไม้ไว้ ชี้จุดไว้ให้
มาแล้ว
แน่ะ ก็ให้เขาขึ้นไปอั่นหยอดให้ซิลิโคนน่ะ
เดี๋ยวก็มาแล้วนั่นสามมา
เออเออเออ
ต้นน้ำผงแล้ว
อืม